สวัสดีครับ จากข่าวที่สื่อมวลชนนะครับที่ ปรากฏในช่วงนี้ที่บอกว่ามีชายฉกรรจ์อ้างเป็นปปส.บุกค้นบ้านนะครับและเหตุการณ์นี้เกิดที่ โนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทางสำนักงานปปส.ก็ได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นนะครับก็ได้ข้อมูลว่า4คนดังกล่าวนะครับไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานปปส.แต่อย่างใดนะครับอันนี้ก็เห็นว่าทางผู้บังคับบัญชาเขาได้ดำเนินการ สอบข้อเท็จจริงอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมอยากจะ เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่า ใครก็ตามนะครับที่อ้างว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส.แล้วก็ เข้าไปตรวจค้นบ้านท่านเนี่ยอย่างน้อยที่สุดนะครับว่าเจ้าพนักงานปปส.นะครับ จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับแต่งตั้ง นะครับจากเลขาธิการปปส.ก่อน นะครับซึ่งมีหลายหน่วยนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งไม่ใช่เฉพาะเป็นข้าราชการปปส.อย่างเดียว นะครับก็จะเป็นทั้งตำรวจทหารศุลกากร กรมการปกครองนะครับแล้วก็หน่วยที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทีนี้ข้อสังเกตนะครับว่า ถ้าหากว่ามีใครก็ตามแอบอ้างว่าเป็นปปส.เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องแสดงตนนะครับก่อนที่จะเข้าตรวจค้นในบ้านของท่าน นะครับเขาจะต้องแสดงบัตรปปส.นะฮะบัตรปปส.ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับในซองบัตรข้างนอก แต่จะมีอยู่3สีนะครับ ซองข้างนอกเนี่ยมีโลโก้ของปปส.เป็นตาสีทองนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าเจ้าพนักงานปปส.ถ้าเป็นสีเทาจะเป็นเจ้าพนักงานปปส.ที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานปปส.แต่ถ้าซองข้างนอกนี้เป็นสีเลือดหมู นั่นคือเจ้าพนักงานปปส.ที่เป็นตำรวจ แต่ถ้าซองข้างนอกเป็นสีน้ำเงิน ก็แสดงว่าเป็นข้าราชการหน่วยอื่นนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานปปส.อันนี้คือข้อสังเกตแรกที่เขาจะต้องแสดงให้ท่านเห็นนะครับคือ ซองบัตรแต่บางทีเขาอาจจะไม่มีซองบัตรก็บัตรที่ได้รับการแต่งตั้งมันก็จะอยู่ในนี่นะครับแต่ถ้าเขาแสดงบัตรนี้แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเพราะบัตรตัวจริงมันอยู่นี่เมื่อกี้เป็นซองเพื่อที่จะให้ทราบสังกัด อันนี้ก็จะเป็นบัตรที่แต่งตั้งว่าให้เขาเป็นชื่อนามสกุล เลขประจำตัว แล้วก็มีลายเซ็นของเลขาปปส.นะฮะที่เป็นคนแต่งตั้งนะครับมีรูปถ่ายท่านก็ต้องดูตัวนี้ก่อน อันนี้ถ้าเป็นเจ้าพนักงานปปส.จริงๆจะต้องแสดงบัตรให้รับทราบนะครับให้เจ้าของบ้านนี่เห็นชัดก่อน นะครับ จากนั้น เมื่อทำการเข้าไปตรวจค้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการตรวจค้นนี้จะต้องเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องของยาเสพติดเท่านั้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับความผิดในคดีอาญาอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการพนันหรือความผิดอันอื่นเนี่ยจะใช้บัตรนี้ไม่ได้ บัตรนี้จะใช้เฉพาะเหตุที่เชื่อว่ามียาเสพติดเท่านั้นนะครับ เป็นเรื่องของยาเสพติดเท่านั้น จะไปใช้ในความผิดอาญาอื่นนี่จะเอาใช้บัตรปปส.ไม่ได้นะครับ ทีนี้เมื่อทำการตรวจค้นแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการบันทึกนะครับ เขาเรียกว่าแบบปปส. 8-604 เนี่ย ในเหตุบันทึกเหตุแห่งการตรวจค้นนี้ก็จะมีวันเดือนปีที่เขียน แล้วก็มีชื่อของเจ้าพนักงานปปส.แล้วก็เลขประจำตัวเนี่ยระบุชัด แล้วก็ไปค้นบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ ใครเป็นผู้ครอบครองบ้านจะต้องเขียน แล้วก็มีเหตุอันใดถึงเข้าไปตรวจค้นจะต้องเขียน แล้วก็มีลงลายมือชื่อผู้เข้าตรวจค้น ลายมือชื่อของผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านหรือผู้ที่ครอบครองบ้าน แล้วก็มีพยาน เสร็จแล้วก็จะต้องมอบเอกสารเนี้ยให้กับเจ้าของบ้านไว้ชุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือการปฏิบัตินะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขาปฏิบัติงานเสร็จจะต้องรายงานให้เลขาปปส.ทราบนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแบบรายงานปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.เนี่ยนะครับ จะต้องรายงานว่าไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยภายใน 15 วันให้กับเลขาธิการปปส.ทราบนะครับ นี่คือขั้นตอนของการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.ถ้าไม่ได้ดำเนินการอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่การแสดงบัตรนั่นแล้วก็หรือว่าไม่ได้ดำเนินการมีบันทึกเหตุแห่งการตรวจค้นนั่นก็อาจจะเป็นผู้แอบอ้างก็ได้นะครับ อันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้รับทราบถึงผลการปฏิบัติงาน แล้วก็ฝากเตือนไปถึงไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานปปส.จริง ๆ หรือว่าผู้ที่แอบอ้างนะครับ ถ้าเป็นผู้แอบอ้างก็จะมีความผิดนะครับ ฐานแอบอ้างเป็นเจ้าพนักงานนี่ก็จะมีความผิดตามกฎหมาย หรือผู้ที่เป็นเจ้าพนักงานปปส.แต่ไม่ได้ปฏิบัติการตามลักษณะอย่างนี้ หรือไม่ได้ดำเนินการกระทำการใดที่เป็นการมิชอบเนี่ยท่านก็จะมีความผิดทั้งอาญาและก็ทางวินัยด้วยนะครับ นี่ก็ขอฝากเตือนไปครับ ขอบคุณครับ